เตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องมาชมแนวทางหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันเสาร์นะครับผม ที่วันเสาร์ที่ 5 นะครับ ที่ 4 นะครับ โทษทีเขียนผิดนะครับ วันเสาร์ที่ 4 04 นะครับ ทับ 0567 นะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มา ก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูด 0 กับ 2 นะครับ เพื่อความชัวร์ สำหรับ 0 จะมี 01 นะครับ 03 06 07 สำหรับ 2 จะมี 02 21 52 แล้ว 92 3 ตัวเด่นนะครับ 102 นะครับ 962 แล้วก็ 932 นะครับ 842 650 นะครับ สำหรับเบิ้ลกัน 4 คู่จะมี 00 22 11 แล้วก็ 44 นะครับ สำหรับสายเบิ้ล สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์ตามแรงใจแอดมินนะครับ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตาม สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้า สำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผม สวัสดีครับ